บทที่ สิบ นี่จะเป็นเรื่องของ EzForm ที่ทำนำมา เกี่ยวโยงเชื่อมโยงกันนะครับ มากกว่าหนึ่งฟอร์มในการทำงานงานหนึ่ง เขาเรียกว่า เอามาสร้าง Relational database นะครับ เชื่อมโยงกันด้วยประเภทคำถามที่เรียกว่า Joiner เราจะใช้บ่อยมากในงานวิจัยนะครับ เรามาลอง เริ่มกันเลยครับ คู่มือนี้ จะเป็นประเด็นที่ผมจะเอาเป็น แบบฝึกหัดนะครับ เพราะว่ามีรายละเอียดให้อ่านด้วยทดลองทำตามด้วยแบบ step by step นะครับ แต่ว่าส่วนที่ผมจะทำเป็นวิดีโอนี่จะเอา เอาง่ายๆแบบทำให้เห็นเป็นลำดับ เหมือนกันนะครับ กับการทำงานจริง สมมุติว่าเราจะทำวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของโควิดเนาะ ประกอบไปด้วย สาม ฟอร์มงานวิจัยส่วนมากนะครับ ก็คล้ายๆกัน เราสร้างดุ้นๆเลยขึ้นมาเลยนะครับโควิดเอาเป็น ซี วี ขีดหนึ่งแล้วกัน เป็นฟอร์มแรกนะครับ อันนี้สำคัญนะครับ คือการสร้างโค้ดให้กับแบบสอบถามเนี่ย ซึ่งเขาเรียกว่า ซี อาร์ เอฟ นะครับ Case Report Form เนี่ยทางวิจัย ให้ให้มีรหัสนะครับ โควิด อันนี้จะเป็นส่วนมากก็จะเป็นเริ่มด้วย participant log หรือ patient ก็ได้นะครับ พอเราจะทำ จะทำวิจัยเกี่ยวกับโควิดนะครับ ฟอร์มแรกเป็นฟอร์ม patient log นะครับ ส่วนมากก็จะเป็น แบบนี้ก็คือเป็นฟอร์มที่เป็นหลัก ถามข้อมูลเกี่ยวกับส่วนบุคคลที่มีความ เป็นส่วนตัวนะครับ ซึ่งเราก็จะ ปกปิดให้ดี ในความลับของผู้ป่วย ฟอร์มแรกนะ ฟอร์มที่สองเนี่ยก็จะเป็นฟอร์ม baseline เมื่อเจอผู้ป่วยนะครับ ผมก็จะตั้งชื่อเป็น ซี วี ศูนย์สอง นะ baseline นี่ก็คือวันที่พบผู้ป่วยที่จะนำเข้าสู่ สู่ community isolation หรือว่า hospital แล้วแต่นะครับ hospital คือไม่ได้อยู่ในโรงพยาบาลละอะไรเงี้ยครับเราไปทำวิจัยด้วย baseline นะรับเมื่อเมื่อแรกรับพูดง่ายๆนะครับ แล้วก็ฟอร์มที่สาม ซี วี COVID ศูนย์สาม นะครับ ขีดศูนย์สาม อันนี้เป็น follow up follow up นี่ก็จะ ถามได้มากกว่าหนึ่งครั้ง คือก็คือมาทุกครั้งที่มาก็ถามตรงนี้แหละนะครับ baseline นี้ครั้งเดียว log ก็ครั้งเดียวนะครับ ตกลงเราสร้างขึ้นมาสามฟอร์ม อันนี้ชื่อยังไม่ เป็น format เดียวกัน ผมก็มาแก้เติมเป็น ศูนย์หนึ่ง สักหน่อยนะครับ มี สาม ฟอร์มต่างฟอร์มต่างอยู่นะครับ ตอนนี้ ถ้าต่างฟอร์มต่างอยู่เราดูตรงนี้นะครับ entity relation เนี่ยมัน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 อยู่โดดเดี่ยวไม่มี ไม่มีอะไรเลยนะครับ มันมันไม่มีความสัมพันธ์อะไรกับอะไร เราจะเอา สาม ฟอร์มมาสัมพันธ์กัน เพราะอะไร เพราะว่า อันนี้เป็น ข้อมูลส่วนบุคคลของผู้ป่วย อันนี้เป็นข้อมูลพื้นฐาน อันนี้เป็นข้อมูลที่ติดตามเป็นระยะมากกว่าหนึ่งครั้งเนี่ย มันต้องเป็นคนคนเดียวกันนะครับ ถึงจะรองรับรูปแบบของการทำงานแบบ แบบ แบบแบบตามธรรมชาติของมันนะครับ ตามเป้าหมายเลย และเป็นรูปแบบของการวิจัยที่ได้มาตรฐานสากลนะครับ เราเริ่มเลยครับ เอาตัว patients เนี่ย คำถามแรกของ ของผมจะใส่อย่างนี้นะครับหนึ่ง ควรจะเป็น อะไรที่เราสามารถตามได้นะครับ เช่น เราจะให้เป็นโค้ดยกตัวอย่างนะครับ patient code ผมจะบอกว่าเอาเอาไว้สื่อหรอกว่าหมายเลขอะไรนะครับ patient code หรือรหัสก็ได้นะครับ เป็น P P code ก็ได้อะ เห็นไหมตัวเล็กนะครับ ก็ใส่ไปเลย อยากจะใส่ไปในรูปไหน ถ้าบอกว่า จะต้องเป็น ตัวเลขสี่สัก สักสี่หลักนะครับ เราเอาใช้ประเภท mask เนาะ mask input ถ้าเป็นตัวเลขสี่หลักนะ เราก็จะเป็นตัวเลขก็จะเป็นตัว เก้าเก้าเก้า นะครับ เก้าสี่ตัว แต่ไม่คงไม่เยอะขนาดนั้นเอาแค่สามก็ได้สามหลักนะครับ คือไม่เกินพัน เนี่ยครับ เราใส่เข้าไป ปึ๊บ อันนี้ patient code เป็น mask input นะครับ อันนี้ อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้เป็น pre specify เราต้องใส่ที่นี่นะครับ เก้าเก้าเก้า pre specify เราไม่ต้องนะครับ เพื่อให้เป็นแบบนี้ นี่ครับ เวลา preview ดูก็เห็นแบบนี้ พิมพ์อักษรไปไม่ได้ แต่พิมพ์ตัวเลขไปได้ แต่ไม่เกิน สาม ตัวนั่นแหละนะครับ แล้วก็ initial มักจะเป็นแบบนี้นะสอง initial ก็คือตัวย่อนะครับ ตัวย่อของอชื่อสกุล เราก็อาจจะวงเล็บนะครับว่า อักษร นะ สองตัวแรก ของชื่อนะครับ สองตัวแรกของชื่อ และ หนึ่งตัวแรกเอางี้ก็ได้นะครับ ตัวแรกของนามสกุลนะ คือบางทีก็ใส่ไปอย่างนี้ก็ได้นะครับ เพื่อให้มันชัด หรือว่าเอาไปเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับ นี่ hint short hint นะครับ วางเลย เป็น initial นะครับ อันนี้ก็จะเป็น init ยกตัวอย่างนะครับ ภาษาอังกฤษนะ init นี่ก็เป็นตัว ถ้าเอาสามตัวใช่ไหม สามตัวอักษร เราก็พิมพ์ตรงนี้ไปก่อนก็ได้นะครับ สาม ตัว อักษร ถ้าสามตัวอักษรเนี่ยเราก็มากำหนด mask input ตรงนี้ด้วยนะครับ ตัวอักษรนี้ต้องเป็น A A A นะครับ พิมพ์ตัวเลขไม่ได้ เห็นไหม อันนี้เราก็จะได้แบบนี้ preview เนี่ยก็จะเห็น นะครับ มีมีมีไกด์ด้วย นี่นะ พิมพ์ตัวเลขไม่เอา ไม่ไม่ไม่เข้า พิมพ์ตัวอักษรได้ไม่เกินสาม ใหญ่ๆหน่อยก็เป็นอย่างแบบนี้นะครับ สอง อ้าว ข้อมูลที่มันมีความ เป็นส่วนตัวตัวอย่างอะไรบ้าง อายุ <laughs> อายุ ใส่ภาษาอังกฤษนี่เหมือนกันนะครับ age อันนี้ก็เป็น age นะครับ year สี่ sex แล้วเอาแค่นี้พอนะครับ หน้าตาของ ตัวฟอร์ม ที่เป็น participant log นะครับ คราวนี้ก็จะไปต่อที่ baseline baseline จะถามอะไรบ้าง baseline เนี่ย เราจะต้องเชื่อมมาที่อันนี้ก่อนนะครับ มาที่ตัว parent ก่อนเป็นคำถามแรกเลยนะครับ ตัวนี้เราก็จะไม่ต้องเป็นใส่ข้อเนาะ เราจะใส่เป็นว่าบอกว่า patient Patient name ก็ได้นะครับ เพื่อให้รู้ว่าจะไปค้นนะครับ เราก็จะเป็น พี ไอ ดี หรืออะไรก็ได้นะครับ ที่จะเป็นตัว ไอ ดี เพราะจริงๆ มันจะเป็นตัวเชื่อมเนี่ย จะเป็นตัวเชื่อมกับตัว ไอ ดี ของ Record ของตัวตัวแม่ซึ่งเป็น ซี วี ศูนย์ หนึ่ง นะครับ เราก็ตรงนี้เป็น Joiner เนี่ยครับ พิมพ์คำว่า J ก็จะเห็นนะ แล้วก็เลือก parent เป็น ซี วี ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ตัวล็อก แล้วก็ตัวที่จะ display เนี่ย เราก็เอาเอาตัว เอาโค้ดกับ initial ไปเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าเราจะค้นได้จากตัวนี้ เห็นไหม เป็นตัวค้นนะครับ อยากใส่เพิ่มก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ เอาแค่นี้ง่ายๆก่อน เนี่ยครับ เพียงแค่นี้เราจะได้ตัว field ที่เอาไว้ค้นนะครับ ซึ่งอาจจะให้มันเต็มๆก็ได้ เพราะมันเป็นตัวที่ไว้ค้นนะครับ เป็นคำถามแรกเลย หลังจากนั้นก็จะเป็นคำถามที่เป็นสำหรับ baseline นะครับ มายกตัวอย่างนะครับ type of COVID เป็นประเภทไหนล่ะ โควิดนะครับ มันต้องเป็นประเภทใดประเภทหนึ่งเนาะ เราก็จะเอา radio box นี่แหละนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเอาไปว่า Delta เอาที่ฮิตๆแล้วกันนะครับ กับ Omicron อื่นๆไม่เอา แค่นี้แหละ ง่ายๆ type เป็นอะไร อาการแรกรับอาการนะครับสอง symptom symptoms เนี่ยเป็นอาการ อาการมีได้มากกว่าหนึ่งเราก็ต้องเอาเป็น multiple นะครับ item response คงพอรู้นะครับว่าทำไมผมเขียนภาษาอังกฤษ เพราะว่ามันจะต้องเลือกภาษาอังกฤษพวกนี้นะครับ มีอะไรบ้างที่ fever ใช่ไหม cough อะไรเหนื่อย เหนื่อยนะครับ แล้วก็ loss of นี้ก็ได้นะครับ เอาพอให้เป็นแนวทางอื่นอื่นๆต้องการใช่ไหม ก็เป็น other แล้วก็ specify ไปหน่อย ให้ระบุแล้วแต่ เอาง่ายๆนะครับ เว็บมี symptom มีโควิด มี symptom หน้า baseline ก็จะถามประมาณนี้ก่อนก็ได้นะครับ โอเคเอ่อคราวนี้ ตัวบรรตัดไปก็อาจจะเอา symptom อีก แต่ว่าไม่เอาแล้ว type นะครับ แล้วก็เอาตรงนี้ไว้เป็น เก็บตรงนี้ไว้เป็น question library นะครับ question library แล้วก็ เอาง่ายๆแค่นี้ แล้วก็ต่อไปก็เป็น form follow up นะครับ follow up เราก็จะต้องเริ่มต้นด้วยอันเดิมนะครับ เป็น patient name นะครับ เพื่อที่จะเลือกเขาว่าคนนี้มาวันไหนนะครับ แล้วก็เป็น พี ไอ ดี ก็ได้เหมือนเดิม Joiner นะ Joiner นะครับ เพื่อไปจอยกับตัว ศูนย์หนึ่งนี่แหละตัวล็อกนี่แหละครับ แล้วก็เอาทั้งโค้ดแล้วก็ initial เพื่อคนว่าคนคนเดียวกัน เห็นไหมครับ จะเป็นแบบนี้ตลอดเลย ในงานวิจัยเรา นี่เขาเรียกว่า Relational database นะครับ ก็คือคำถามประเภท Joiner มาใส่ แล้วก็ถามข้อถัดไปนะครับ หลังจากเลือกผู้ป่วยแล้ว จะวัดอะไร จะวัดออกซิใช่ไหมครับ ออกซิเจน saturation oxat oxat นี่เป็นเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม text box ก็ใส่เปอร์เซ็นต์ตรงนี้ก็ได้ text box เข้าไปนะครับ นี่ก็เสร็จละ temp ข้อสอง temperature วัดบ่อยๆ body นะครับ ก็ temp b temp ไม่ใช่ room temp ก็เป็นองศาสี่แล้วกันนะ เอาเอาแค่นี้ โอเคนะครับ เราทำสามฟอร์มง่ายๆละแล้วก็ตอนนี้ลักษณะของฟอร์ม ถ้ามาดูที่ relational database นะครับ ซึ่งแสดงโดย Entity Relation Diagram หรือ อี อาร์ ดี นี่นะครับ พอคลิกดูปุ๊บเนี่ย มันจะเห็นเลย ศูนย์หนึ่ง เป็น parent ศูนย์สอง เป็น baseline ศูนย์สาม เป็น follow up นะครับ เชื่อมโยงกัน ด้วย ตัวแปรชื่อ พี ไอ ดี นะครับ เริ่มแรกเราจะใช้ยังไง ถ้ามันอยู่ตรงนี้ ลองดูเฉยๆนะครับ เพราะเอาของจริงแล้วเนี่ย เราไม่มาใช้งานที่นี่หรอก ในบทต่อไปเราจะเอาสามฟอร์มนี้นะครับ ไปร้อยเรียงอยู่ใน สิ่งแวดล้อมการทำงานจริงนะครับ ก็เรียกว่า Easy Module เพราะฉะนั้นตอนนี้เราสร้างไว้เฉยๆนะครับ คือจอยกันไว้เฉยๆ แล้วเดี๋ยวบทต่อไปก็จะเป็น สร้างตรงนี้ทั้งสามอันนี้อยู่ในโมดูล แต่ก็ลองใช้ได้นะครับ ก็คือ ดับเบิลคลิก นะ Preview เห็นไหมครับ ก็ใส่ไปเลย อ้าว อันนี้ก็เหมือนกับลงทะเบียน ลงทะเบียนผู้ป่วยนะครับ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ยกตัวอย่างนะ Initial ล่ะ A B C อ่ะ อายุเท่าไหร่ ใช่ ปุ๊บ นี่ลงทะเบียนไปละ ถ้ามาคนที่สองก็ ลงทะเบียนไปอีกนะครับ ศูนย์ ศูนย์ สอง พวกนี้จะใช้เป็นพิมพ์ไปตามอย่างนี้หรือว่าให้มันอัตโนมัติก็ได้นะครับ Submit ตอนนี้ก็ได้ผู้ป่วยไปแล้ว สองคนนะครับ A B C D D D อ่ะง่ายๆแบบนี้ก่อน ลงทะเบียนแค่นี้ พอไปฟอร์มที่สอง คือฟอร์ม วัด ฟอร์ม baseline นี่นะครับ ที่จะถามผู้เนี่ย พอเราคลิก Preview ขึ้นมาเนี่ย มันจะไม่ให้ขึ้นมาเลยทีเดียว ฟอร์มเนี่ยจะไม่ขึ้นมาเลยนะครับ เราต้อง คลิกเลือกนะครับ ถ้าบอกว่าอ้าวคือเป็นคนแรกนี่แหละ เราก็คลิกตรงนี้เลยเนี่ยเห็นไหมมันก็จะผูกให้คนคนนี้ให้เลย นะครับ ก็จะได้เป็นคนเดียวกัน ว่าเป็นประเภทไหน ถ้าบอกอ้าวเป็นเดลต้านะ มีนี้มีนี้ จบไป แต่บังเอิญถ้าว่าเป็นคน ที่มาวัดตรงนี้นะครับ ยังไม่ได้ลงทะเบียน มันอยู่ห่างกันนะโต๊ะมันอยู่ห่างกัน นะเดิน โซซัดโซเซมา แล้วก็เปิดได้เลยนะครับ บางทีในโรงพยาบาลเขาเรียกว่าเปิด visit หรือลงทะเบียนที่นี่ แล้วก็คลิกบวกที่นี่นะครับ คลิกบวกมันก็จะไปที่นั่นเลย ที่ที่ศูนย์หนึ่งเลย ก็คือเปิดฟอร์มลงทะเบียนมาให้ ศูนย์ศูนย์สาม ยกตัวอย่างนะครับ ก็ให้ไป X Y Z อายุเท่าไหร่ อายุ ยี่สิบเอ็ด female ปุ๊บ พอเสร็จก็คลิกแล้วมันจะมาแล้ว ศูนย์ศูนย์สาม มาแล้ว ก็ดำเนินการต่อว่าอ๋อเอาอันนี้โอไมครอน อย่างนี้นะครับ ตกลงฟอร์ม ศูนย์ศูนย์สาม ก็เพิ่มมาหนึ่งเป็นสามราย ใช่ไหม โดยลงทะเบียนอยู่ที่หนึ่ง สองคนอีกที่หนึ่งอีกหนึ่งคนเนี่ยเข้ามาหากันอย่างเงี้ยครับศูนย์สามผู้ป่วยสามละ ในขณะที่ baseline เนี่ยมีแค่ของสองคนนะครับที่ที่เลือกเข้ามา อันนี้พอดียังยังไม่ได้เอาเอาชื่อเข้ามาใส่นะครับ แต่ว่าตรงนี้เป็นตัวทำให้เห็นถึงเลือกว่าเป็นใครนะครับ แต่ถ้าถ้าหากอยากโชว์ตรงนี้อีกด้วยเนี่ยก็ไม่ก็ไม่ยากนะครับยกอย่าง ศูนย์สอง ที่อยากเพิ่มนะครับ เรามาแก้ตรงนี้ให้ให้โชว์โชว์ชื่อให้โชว์ชื่อย่อหน่อยอะไรเงี้ยครับ ก็ได้ก็ทำอย่างนี้ครับ บวก บวกแล้วก็ใส่เป็น initial ไปหน่อยนะครับนิดแล้วก็ reference เอานะครับ พิมพ์ ref ไปมัน reference take data from parent for child reference เอาเอาจากไหนเห็นไหมเมื่อเมื่อเราจอยไว้แล้วเนี่ยเอาจากตัว parent เลย เลือกเอา field อะไร field อะไรมาโชว์ แล้วก็เอา initial มาโชว์เห็นไหมครับ initial มาโชว์ ไม่ต้องทำอะไร view only นะครับ ไม่ต้อง edit เนี่ยครับ เราก็จะได้ตัวนี้ที่นี่เราเอามาไว้ที่นี่เพื่อให้เห็นหน่อย แล้วก็จะย่อตรงนี้ลงมา นี่ให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับเนี่ยประมาณนี้ พอเรา preview นะ A B C X Y Z เห็นไหมเนี่ยมันเอามันเอา initial มาให้เลย แล้ว initial ก็จะไปไปอยู่ที่ตารางนี้ initial นะครับเนี่ยครับแต่แต่มันยังไม่มาเพราะว่าเรากรอกไปก่อนหน้านั้นแล้ว ถ้าอยากให้มันมาเราก็มาคลิกเปิดแล้วก็อัปเดต X Y Z ก็จะมานะครับ เปิดแล้วก็อัปเดต A B C ก็จะมามาอยู่นี่นะครับ ต่อไปก็จะก็จะมาทุกรายอ่านี่แหละครับ ก็คือถ้าจอยเนี่ยครับได้ทั้งตัวนี้ที่จากแม่แล้วครับ แล้วเอาเอา field อะไรมาแสดงก็ได้นะครับ เหมือนกันคราวนี้ครับ ถ้าเกิดว่าเอาละตัว baseline เนี่ยเราจะต้องกรอกได้หนเดียวจะต้องมาเซตที่นี่นะ ศูนย์สอง baseline เนี่ย ต้องมาเซตที่ property แล้วบอกว่า enable only one record add only one record นะครับมันมันจะต้องเป็นแบบนั้น ไม่งั้นคนหนึ่งจะมีหลายประวัติ แค่นี้ครับ พอเป็นแบบนี้เราจะเอา x y z อีกไม่ได้นะครับ เห็นไหมครับ add only one record ก็จะทำให้เรามีคุณภาพข้อมูลที่น่าเชื่อถือขึ้น เพราะว่า กันข้อผิดพลาดที่จะเกิดตั้งแต่ต้นละนะครับ ต้นทางละ คราวนี้ตัวที่เป็น follow up เนี่ย อันนี้ เราจะต้อง ไม่ ไม่ enable พวกนี้นะครับ เพราะเพราะว่าคนมีได้หลายหลายครั้งที่จะไปวัด ox ox วัด อุณหภูมิใช่ไหมครับเนี่ยแหละ มันก็เลย ต้องเป็นแบบนี้นะครับ งั้นสรุปแล้วเนี่ยฟอร์มที่กรอกได้เพียงหนึ่งครั้งก็มีแค่หนึ่งกับสองซึ่งตรงนี้เราต้องไปเซตใหม่นะครับ ให้มัน กรอกได้หนึ่งครั้งเหมือนกัน นะครับเนี่ยครับ เพื่อกันความผิดพลาดว่าคนหนึ่งมีนะ <laughs> สองประวัติ เนี่ยครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อย อ่าเหลือเหลืออันนี้ที่ยังไม่ได้ทำให้ดูนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ สมมุติ x y z นี่แหละ ได้วัด ox แล้วตอนนี้ได้ เจ็ดสิบแปด โอ้นะห่วง มันควรจะ เก้าสิบห้า up ทำนองนี้ครับ body temp ก็ สามสิบเก้า สมมติสมมตินะ คนเดียวกันอีกนะครับ คนเดียวกันอีก x y z เนี่ยวัดอีกครั้งที่สอง ox ox แย่ลงเป็น เจ็ดสิบเจ็ด อุณหภูมิปาเข้าไป สี่สิบ ในอันนี้คือแย่ละ เห็นไหมครับ อันนี้เป็นข้อมูลที่ได้มาจากคนคนเดียว x y z x y z วัดสองครั้ง ในเวลาไหนก็จะเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ มันคงจะเรียกว่า visit หนึ่ง visit สองนั่นแหละนะครับ ก็เป็นข้อมูล แล้วก็เราสามารถทดสอบแบบนี้ได้ก่อนนะครับ ที่จะเอาไป ลงในตัว interface สำหรับ User นะครับเขาเรียกว่า User Interface ซึ่งก็คือ Easy Module ที่เราจะ กล่าวใน บทที่ บทต่อไปนะครับ คือบทที่ สิบเอ็ด ในบทนี้จะเป็นการจอยให้เห็นกันเฉยๆครับ